สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ สัปดาห์นี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับเมื่อคืนนี้ผมอยู่ที่สภาจนถึงประมาณ 1 นาฬิกา เพราะเป็นการ พิจารณางบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2545 นะครับซึ่งผ่านความเห็นชอบวาระ 2 และ 3 จากสภาไปเมื่อคืนนี้ตอน 1 นาฬิกา ซึ่งก็ใช้เวลาพิจารณากันถึง 40 กว่าชั่วโมงทีเดียวนะครับก็ได้ผ่านไปที่เรียบร้อยงบประมาณ 1,023,000 ล้านบาท ซึ่งจะใช้ในการ บริหารประเทศใน 1 ปีข้างหน้าเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม ถึง กันยายน 2545 นะครับ ก็เป็นงบประมาณแรกที่รัฐบาลนี้เข้ามาและได้วางงบประมาณ ตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของตัวเองที่ได้ประกาศไว้นะครับในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาก็ได้ใช้งบประมาณซึ่งตั้งไว้โดยรัฐบาลที่แล้วนะครับแต่ก็พยายามทำงานกันเต็มที่ ก็ผมได้ขอบคุณกรรมาธิการทั้งหลายที่ได้ใช้เวลา ทำงานเรื่องนี้พิจารณาวาระ 2เนี่ย ถึงประมาณ 50 กว่าวันนะครับแต่ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็รัฐบาลก็ได้บอกกับรัฐสภาว่าเราจะใช้งบประมาณนี้อย่างประหยัดคุ้มค่า แล้วก็โปร่งใส เพราะว่าผมเองรู้ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้เป็นงบลงทุน ของงบประมาณปีนี้จะเป็นเงินที่กู้มาเพราะเนื่องจากว่า เราตั้งงบประมาณขาดดุลเพราะเนื่องจากว่างบรายจ่ายของเราก็รายจ่ายประจำของเราค่อนข้างสูง ส่วน การจัดเก็บรายได้นั้นในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ก็คงเติบโตไม่มากนักนะครับก็เลย เราจะต้องกู้เงินเพื่อเป็นงบลงทุนเพราะฉะนั้นการลงทุนการจะใช้จ่ายอะไรนั้นคงจะต้องดูให้ดีเพื่อให้คุ้มค่ากับ การที่ต้องไปกู้เข้ามานะครับต้องสามารถที่จะใช้เงินคืนเงินกู้ได้ในระยะยาวครับนั่นก็ขอเรียนบอกกับพี่น้องประชาชนให้มั่นใจว่ารัฐบาลจะพึงระมัดระวังในการใช้จ่ายอย่างเต็มที่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ เรามี พลโทคินยุ่นนะครับเลขาธิการคนที่ 1ของสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐสหภาพพม่า ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในรัฐบาลพม่านะครับ มาเยือนไทยเมื่อวันที่ 3 กันยายน 345 นะครับ ได้มีการ พบปะกันนะครับก็เป็นผลมาจากการที่ผมได้เดินทางไปเยือนพม่าในช่วง 19 ถึง 20 มิถุนายน นะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าต่อไปนี้พม่ากับไทย ไม่มีข้อบาดหมางใดๆโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนนะครับเราตกลงกันว่าเราจะ ปักพันเขตแดนโดยใช้หลัก วิชาการนะครับซึ่ง จะไม่เสียเวลาลงไปทำในแต่ละจุดมากมาย แล้วถ้าใช้หลักวิชาการอย่างไรเราก็ลากเส้นไปตามนั้น ก็จะทำให้การแก้ปัญหาชายแดนนั้น เป็นการแก้ปัญหาที่ถาวรและเสร็จสิ้นเร็วขึ้นนะครับ เราได้มีการตกลงกันที่ว่าเราจะร่วมมือกันด้านยาเสพติดอย่างจริงจังนะครับเพราะว่า ได้มีการประชุมระดับรัฐมนตรีไปแล้วที่ปักกิ่ง ท่านชินยุนก็เห็นด้วยกับผมว่า เราควรจะมีการประชุมในระดับผู้นำนะครับระดับนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมก็พร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพหรือจีนจะเป็นเจ้าภาพก็ไม่ขัดข้องนะครับซึ่งจะทำให้เป็นการส่งสัญญาณ ไปให้กับทุกประเทศ ทั้ง4ประเทศสมาชิกเนี่ยนะครับว่า ขณะนี้ผู้นำ ได้ทุ่มเทเอาจริงกับการปราบปรามยาเสพติดนั้นก็ทุกคนก็จะได้ ทำงานกันเต็มที่เพื่อขจัดยาเสพติดให้หมดไปให้เร็วที่สุด พลโทคินยุนได้บอกว่าทางว้า ได้สัญญาว่าภายในปี 2005 จะทำให้ พืชที่เกี่ยวกับยาเสพติดนั้นหมดไปจากแผ่นดินว้า นะครับซึ่งก็จะต้องมีการปลูกพืชทดแทน ซึ่งเราเองก็พร้อมที่จะรับซื้อ ไม่ใช่ให้สิทธิทางภาษีครับโทษ ให้สิทธิทางภาษีเกี่ยวกับเรื่องของ พืชที่ปลูกทดแทนยาเสพติดเหล่านั้นนะครับก็เป็นการที่บางครั้งก็คงต้อง ร่วมมือกันนะครับถ้าไม่เช่นนั้นก็ปัญหายาเสพติดก็เต็มประเทศเราเหมือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้ตกลงกันในหลักการกว้างๆแล้วทางรัฐบาลก็จัดงบประมาณ20 ล้านบาท ให้ทางสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของเรา ให้ความร่วมมือทางวิชาการช่วยเหลือทางวิชาการ กับทางพม่านะครับเพื่อที่เขาจะได้ขจัดยาเสพติดให้หมดไปโดยเร็วนะครับ ก็เรื่องการประมงเขาก็ตกลงกันว่าเขาจะไม่ให้สัมปทานประมงแก่ประเทศใดเขาจะให้สิทธิ์กับประเทศไทยก่อนนะครับแล้วก็จะมีความร่วมมือกันในเรื่องปัญหาแรงงานซึ่งเรากำลังจะมีการจดทะเบียนแรงงานนะครับเมื่อเราจดทะเบียนแรงงานแล้วเนี่ยต่อไปเขาจะร่วมมือนะครับในการที่จะ รับคืนแรงงานที่ไม่ถูกต้องหรือส่งแรงงานเข้ามาอย่างถูกต้องนะครับก็จะมีการร่วมมือกัน จะมีการ หาสถานที่นะครับในประเทศพม่า เพื่อให้บุคคลที่อพยพไปอยู่ที่ไทยและมีปัญหากลับไปทำงานที่โน่นโดยที่อาจจะร่วมมือกับประเทศที่3ในการจะลงทุนหาสถานที่ และก็ให้คนเหล่านั้นมีงานทำในเขตของประเทศพม่าซึ่งก็เป็นการร่วมมือที่ค่อนข้างจะชัดเจนซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เขากลับไปถึงเขาบอกเขาจะปล่อยตัวนักโทษคนไทยซึ่งมีอยู่60กว่าคนทันทีนะครับ ครับ เรื่องที่ รัฐบาลได้ทำคราวที่แล้วเรื่องเกี่ยวของสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือเรื่องปราบปราม แก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการทุจริตในโครงการจัดหาเรือขุดหัวสว่าน ขนาด 28 นิ้วจำนวน 3 ลำ ทางกระทรวงคมนาคมได้มารายงานให้กับทางครม.นะครับว่า ได้มีการตรวจรับและจ่ายเงิน เกี่ยวกับการก่อสร้างเรือทั้ง3ลำนั้น ไปประมาณ 85% ทั้งๆที่เรือ สร้างได้ไม่ถึง 50% นะครับ แล้วก็เห็นร่องรอยแห่งการทุจริตมากมายครม.จึงมีมติให้กลับไปตั้งกรรมการสอบสวนนะครับ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับข้าราชการหลายคนนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ รัฐบาลจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องทำความกระจ่างให้เกิดขึ้นนะครับในสิ่งที่ มีความไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับก็การสอบสวนก็คงจะเสร็จสิ้นให้เร็วที่สุดนะครับโดยที่ทางรัฐบาลก็จะให้ความร่วมมือส่งหลักฐาน ต่างๆให้กับทางสำนักงานปปช.นะครับเพื่อจะได้ ขจัดการทุจริตคอร์รัปชันให้ออกจากระบบราชการให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับ เรื่องที่สองก็คงเป็นเรื่องของการลักลอบโอนเงินออกนอกประเทศ 7,000 กว่าล้านบาทนะครับซึ่งทาง รัฐบาลได้รับรายงานจาก กองบังคับการตำรวจเศรษฐกิจนะครับ ถึงเรื่องหลักฐานต่างๆที่ได้ไปตรวจค้นได้พบนะครับ ก็พบว่าขณะนี้เนี่ย ได้จับผู้ต้องหามาแล้วนะครับ10 กว่าคนนะครับซึ่งก็บางคนก็ยังหลบหนีอยู่นะครับทั้งหมดหมายจับที่ออกไปก็22ใบนะครับ ก็จับมาแล้ว10กว่าคนนะครับ ก็คงจะต้องมีการจับกุม ผู้ที่ ทำแบบนี้อีกหลายคนอยู่นะครับซึ่งก็เกี่ยวพัน2เรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผวยควน นะครับคือลักลอบส่งเงินออกนอกประเทศกับอีกประเภทหนึ่งก็คือการค้าน้ำมัน โดยการซื้อน้ำมันแต่ไม่ได้ส่งออกนอกประเทศจริงนะครับเพื่อที่จะ ได้ ยกเว้นภาษีสัมปทานมิตรและภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งประมาณลิตรถึง4 บาทนะครับแต่น้ำมันเนี่ย เขาขายในประเทศ แล้วก็มีการส่งเฉพาะกระดาษออกไป แล้วก็มีการใช้ เครื่องตรายางของประเทศเพื่อนบ้านปลอมขับมานะครับซึ่งอันนี้ก็ทางรัฐบาล โดยเฉพาะตำรวจเนี่ยกำลังขยายผลเพื่อที่จะจับกุมอีกหลายคนอยู่นะครับ ครับ ก็มีเรื่องที่ ประชุมครม.นะครับในเรื่องที่สำคัญ อีก 2-3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือ รัฐบาลได้สั่งให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร ได้กระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับได้ร่วมกันนะครับ วางแผนในการ ปรับยุทธศาสตร์ในการที่จะทำให้สินค้าเกษตรราคาดี โดยที่จะให้เข้ามาพิจารณาในครม.สัปดาห์ละ1ตัวนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเร่งเรื่องข้าวอยู่เพราะข้าวราคาตกมากนะครับก็เพื่อที่จะให้รู้ว่า เราเนี่ยมีปริมาณสินค้าเกษตรแต่ละตัวเนี่ย ผลิตได้ ปีละเท่าไหร่แล้วเราบริโภคในประเทศเท่าไหร่เราส่งออกได้เท่าไหร่เราจะแปรรูปได้เท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะทำให้สินค้าเกษตรราคาดี ซึ่งผมตั้งใจเหลือเกินว่า อยากให้สินค้าเกษตรของประเทศไทยนั้น ราคาดีเพราะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นก็คือการทำให้เกิดกำลังซื้อกับประชากรส่วนใหญ่ซึ่งขณะนี้ประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกร นะครับแล้วประชากรส่วนใหญ่วันนี้ไม่มีกำลังซื้อถ้าสินค้าเกษตรราคาตกอย่างนี้แน่นอนครับเศรษฐกิจจะมีปัญหานั่นก็ ผมก็จะเร่งรัดเรื่องของสินค้าเกษตรให้เร็วที่สุดนะครับโดยที่ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปนี้เนี่ยเราจะพยายามทำให้สินค้าเกษตรราคาดีขึ้นมาทุกตัวนะครับจะ ไล่ไปเรื่อยนะครับแล้วแต่การออกตามฤดูกาล เรื่องต่อไปก็คือ การจัดตั้งธนาคารอิสลามนะครับครม.ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังนะครับไป ร่างโครงการแนวทางในการจะจัดตั้ง ธนาคารอิสลามขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ ตรงตามหลักศาสนา นะครับเพื่อที่จะให้ พี่น้องชาวมุสลิมสามารถที่จะ ฝากเงินกับธนาคารอิสลามให้ตรงตามหลักของศาสนานะครับซึ่งจะไม่มีการ รับ ดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งก็จะทำเป็นธนาคารแยกออกมาต่างหากไม่ได้ไปฝากไว้กับธนาคารอื่นนะครับซึ่งก็ ทาง กระทรวงการคลังก็รับที่จะไปดำเนินการโดยเร็วนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเรียนให้กับพี่น้องคนไทยได้ทราบเพราะว่าพี่น้องชาวมุสลิมในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ6 ล้านคนนะครับหรือประมาณ 10% ของประชากรทั้งหมดนะครับ เรื่องต่อไปที่รัฐบาลได้เร่งรัดในคณะรัฐมนตรีก็คือเรื่องของการปฏิรูปการศึกษานะครับผมได้มอบหมายให้ท่าน รองสุวิทย์กับรัฐมนตรีช่วยศึกษาทั้งสองคน นะครับกับปลัดกระทรวงให้รีบเร่ง นะครับส่วนไหนทำได้ก่อนก็ให้เสนอเข้ามาก่อนเพราะว่าผมได้ไป ซักซ้อมแนวทาง กับทั้งสปส.และของกระทรวงศึกษาหาข้อยุติไว้เกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะเร่งเสนอกฎหมายเข้ามาได้เพื่อจะให้การปฏิรูปการศึกษานั้นเป็นจริงและรวดเร็วที่สุดนะครับ ก็ได้เร่งรัดไปแล้วนะครับ ส่วนอีกเรื่องก็คือเรื่องของ การแก้ปัญหาให้ผู้ค้าปลีกรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจาก ผู้ประกอบการรายใหญ่จากต่างชาติก็ได้มอบหมายให้ กระทรวงพาณิชย์ไปคิดนะครับถึงวิธีการที่จะช่วยเหลือเขาอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งระบบการจัดส่งระบบจัดซื้อนะครับเพื่อให้เขาซื้อสินค้าได้ในราคาที่แข่งขันได้กับห้างใหญ่ๆนะครับ ก็ ครับ สัปดาห์นี้ผมได้ไป ร่วม ประชุมสมัชชาใหญ่องค์การรัฐสภาอาเซียนหรือ IPO ซึ่งมีการจัดประชุมที่ประเทศไทยนะครับผมได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดร่วมกับท่านประธานวุฒิสภานะครับ ก็ ขณะที่ไป ก่อนจะเริ่มพิธีเปิด ได้มีเด็กๆนะครับมาร้องเพลงที่เรียกว่าเป็นลักษณะคอรัสนะเพลงประสานเสียง น่ารักมากครับ เด็กตัวเล็กๆนะครับเขาร้องด้วยความ เต็มใจนะครับซึ่งผมก็เลยบอกกับบรรดา สมาชิกรัฐสภาของอาเซียนว่า เด็กๆเหล่านี้น่ารักนะครับเด็กๆเหล่านี้บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรา ในวันนี้และวันหน้าของอนาคตนั้น คงต้องเป็นการทำงานเพื่อเขาเพื่อคนรุ่นเขาไม่ใช่เพื่อเรานะครับเพราะฉะนั้นเราเองจะต้อง รู้จัก เสียสละที่จะทำการเมืองด้วยความเสียสละนะครับก็ได้มีการประชุมกัน ซึ่งทางการประชุมก็โดยทาง สภาเป็นคนจัดก็จบไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นความร่วมมือระหว่าง ไทยกับอาเซียนนะครับในหลายๆมิติ ครับ ใน สัปดาห์ นี้ก็มีเรื่องที่ เป็นเรื่องของ วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ สองเรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของ ปัญหาความขัดแย้งในการบินไทยนะครับ รัฐบาลก็ได้ตัดสินใจนะครับ ประสานกันพูดจากัน กับทางกระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคม แล้วก็บอร์ดนะครับ ก็ได้เรียกประชุมผู้ถือหุ้น ตามกฎหมายบริษัทมหาชนซึ่งการบินไทยเป็นบริษัทมหาชน ในวันที่ 5 ตุลาคมซึ่งก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ แล้วก็คณะกรรมการ บอร์ดทั้งชุดใหญ่และชุดเล็ก ลาออกทั้งคู่นะครับแล้วก็ได้มีการ ปรับตำแหน่งผู้จัดการใหญ่คือคุณพิสิทธิ์ให้เป็นที่ปรึกษา นะครับแล้วคุณประชารัฐมนตรีช่วยคมนาคม ก็ ย้ายจากการดูงานของการบินไทย แลกกับทางรัฐมนตรีว่าการวันนอร์ไปคุมการท่าอากาศยานแทนนะครับคุณวันนอร์ก็มาคุมการบินไทยแทน ซึ่งก็ จะได้กรรมการใหม่ ในการเสนอ กับผู้ถือหุ้นในวันที่ 5 ตุลาคมและหลังจากนั้น ก็จะได้ตัวผู้จัดการใหญ่ในโอกาสต่อไป ซึ่งผมก็ต้องขอร้อง เพื่อนพ้องชาวการบินไทยว่าขณะนี้การบินไทยได้เสียหายไปมากแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนถ้ารักการบินไทย รักอนาคต ของตัวเองและของประเทศก็ต้องอดทนตั้งใจทำงานเต็มที่ ถ้าการบินไทยทรุดลงไป ในที่สุดก็หนีไม่พ้นเพราะการบินไทยก็จะต้อง อยู่รอดจะต้องมีการ ปลดพนักงาน แต่ถ้าหากว่าพนักงานรักบริษัททำงานกันอย่างเต็มที่ บริษัทก็สามารถอยู่ได้เมื่ออยู่ได้พนักงานก็จะก้าวหน้าในชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่เคยเป็นความขัดแย้งในอดีตต้องทิ้งไป ทุกคนต้องคิดถึงอนาคต ขององค์กรนะครับการบินไทยจะต้องก้าวหน้าจะต้องเป็นสายการบินที่คนไทยทุกคนภาคภูมิใจนะครับสิ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าคนไทยก็เสียใจกับสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดนะครับแล้วพี่น้อง ในการบินไทยก็คงเสียใจกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องเลิกลา กับสิ่งที่ไม่ดีในอดีตนะครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่เพื่อให้การบินไทย เป็นการบิน ที่เราภาคภูมิใจทั้งคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่แค่พนักงานการบินไทยเท่านั้นนะครับ เรื่องต่อไปก็คือ เรื่องที่เป็นความวิพากษ์วิจารณ์กันในสัปดาห์ที่แล้วก็เรื่องการจัดระเบียบสังคม ขอเรียนว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็คือว่า เราได้มีการพูดจากันในครม.ซึ่งในครม.เนี่ยก่อนจะประชุมเนี่ย ผมจะ โน้ตไปว่า มีอะไรที่จะต้องให้รัฐมนตรีทุกคน รับรู้และเอาไปทำ ก็จะไปพูดในครม.ก่อนเริ่มต้นการประชุมทุกครั้ง เรื่องที่เราได้พูดกันก็คือว่าเรามีข้อสงสัยว่า ทำไมประเทศที่เจริญแล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรป ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ทำไมถึง เด็ก อายุต่ำกว่า18หรือต่ำกว่า20บ้าง เขาไม่ให้กินเหล้า ซื้อเหล้าก็ไม่ได้ นะครับ อย่างในอเมริกานี่ปรับเลยนะครับ แต่ทำไมประเทศไทยเราเด็กอายุ13 14นั่งอยู่บาร์เบียร์ข้างทาง ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เรามีกฎหมายไม่มี แต่ทำไมเราปล่อยไว้ก็หย่อนยานมานานครับ ทั้งหมดก็คือหย่อนยานมานาน แล้วทำไม ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย 4-5 ทุ่มเด็กกลับบ้านหมดแล้วครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้ของเรา กลับกันตี 4 ตี 5นะครับก็จึงต้องมาดูกันว่า เราจะ แก้ไขกันอย่างไร ก็มอบหมายให้รัฐมนตรีมหาดไทยไปดู ก็มีกฎหมายอยู่แล้วครับก็ไปพยายามทำตามกฎหมายแล้วก็ผ่อนปรน เล็กน้อยไม่ได้ผ่อนปรนมากมายเลยก็มีการผ่อนปรนเล็กน้อยก็ทำให้ บางคนที่ประกอบการอยู่ก็อาจจะเดือดร้อนบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกฝ่ายต้องปรับตัวครับ คือคนเที่ยวเคยออกบ้านดึกก็ต้องออกบ้านเร็วขึ้น ซึ่งก็สามารถเที่ยวในช่วงจำนวนชั่วโมงที่ยาวเท่ากันได้เพราะฉะนั้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกฝ่ายต้องปรับตัวคนทำงานต้องปรับตัวคนเที่ยวต้องปรับตัวคนให้บริการก็ต้องปรับตัวทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อสถาบันครอบครัวเพื่อเยาวชนของชาติเพื่อการแก้ปัญหายาเสพติดเพื่อการที่จะให้เยาวชนของชาตินั้นประพฤติตัวที่เหมาะสมได้นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ตัดสินใจกันว่าเราจะต้องจัดระเบียบสังคมใหม่นะครับอันนี้ ครับก็มีข้อโต้แย้งกันบ้างว่า บางคนก็เห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยนะครับ ส่วนเรื่องที่นำไปถึงเหมือนกับการแตกแยกในพรรคไทยรักไทยนั้น ขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า พรรคไทยรักไทยภายใต้การนำของผมนั้น ความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความขัดแย้งขนาดว่าจะนำมาซึ่งแบ่งกลุ่มแบ่งก๊กแบ่งก๊วนนั้นไม่มีแน่นะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าคนในพรรคนี่พูดกันรู้เรื่องเข้าใจนะครับท่านจะเห็นความสามัคคีได้ในหลายจุดแม้กระทั่งเรื่องของ ในการประชุมสภานะครับในช่วงงบประมาณนี้เราก็สามัคคีกันมากนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดนะครับก็ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจว่าอย่าไปคิดว่าพรรคแกนนำจะมีปัญหานะครับ เมื่อเช้านี้ ก็มีเรื่องของนาย ประธานสมาคมธนาคารออกมาพูดว่า ประเทศไทยเศรษฐกิจจะซึมยาวไป8 ปี ขอให้รัฐบาลพูดความจริงกับประชาชน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประธานสมาคมธนาคาร มีความสามารถทำนายได้ขนาดนั้นเชียวหรือ นะครับท่านรู้เรื่องอะไรมากน้อยแค่ไหนเพราะท่านบริหารธนาคารอยู่ธนาคารเดียว ทำไมท่านสามารถเดาได้เลยว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้น8 ปี อันนี้แหละครับคือจุดอ่อนของสังคมไทย คือเป็นจุดที่ คนกล้าพูดก็พูดได้เรื่อยๆปัญหาคือว่าพูดบนพื้นฐานอะไร ข้อมูลมีแค่ไหน อันนี้แหละครับคือผมขอเรียนว่า ผมมีข้อมูลผมกำลังทำงานผมรู้ ว่าเป็นไปไม่ได้ที่รัฐบาลจะปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น ถึง8 ปี รัฐบาลนี้กล้าตัดสินใจ นะครับกล้าตัดสินใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงยังไงถ้าตัดสินใจแล้วเป็นผลประโยชน์ของชาติประชาชน เพราะฉะนั้นจะไอ้เรื่องจะมาปล่อยให้ยืดเยื้อ8 ปีนั้นเป็นไปไม่ได้และก็ไม่ยอมเด็ดขาด นั้นก็ขอให้ท่านประธานสมาคมธนาคารไทย ได้มาบอกกับผมสักนิดเถอะเพราะรู้จักกันดีว่า ท่านเอาข้อมูลจากไหน ท่านเอาความคิดจากตรงไหนถึงได้สรุปออกมาอย่างนั้น ประเทศไทยก็ไม่เหมือนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ไม่เหมือนไทย การแก้ปัญหาที่ญี่ปุ่นที่มีปัญหาคือการแก้ปัญหาธนาคารที่ยืดเยื้อ แต่ของเราไม่มีคำว่ายืดเยื้อวันนี้เรารอกฎหมาย TAMC เมื่อกฎหมาย TAMC ออกผมจะเฝ้าดูเองครับ จะดูให้เกิดความเด็ดขาด จะไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ ดังนั้นการยืดเยื้อของญี่ปุ่นเกิดจากการที่ไม่ตัดสินใจเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาธนาคาร ซึ่งปล่อยให้หมักหมม แต่ของเราเราจะไม่ยอมนะครับเพราะฉะนั้นก็ธนาคารทุกธนาคารให้เข้าใจไว้เลยครับว่า เราจะต้องแก้ปัญหาที่ไม่ยืดเยื้อนะครับถ้าหากว่าต้องยืดเยื้อ ต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนว่าเท่าที่เราพยายามทำกันเราพยายามขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจในประเทศนั้น เรามั่นใจว่าเราสู้ได้ครับถึงแม้ว่าเหตุการณ์ข้างนอกจะ ไม่ค่อยดีนักไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจญี่ปุ่น เศรษฐกิจยุโรปอเมริกาแต่เราเชื่อว่าเราจะช่วยตัวเองให้มากที่สุดเราเชื่อว่าจะผ่านวิกฤตในช่วงนี้ได้ นะครับ สัปดาห์หน้า ท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ที่ รัฐบาลก็คงจะใช้เวลาดูในปัญหาของสองเรื่องใหญ่ๆ ก็คือเรื่องนโยบายพลังงาน เรื่องทิศทางของพลังงานของประเทศ การแก้ไขปัญหาเรื่องของการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานทดแทนทั้งหลาย และก็จะดูอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องข้าวนะครับก็จะเร่งรัดแก้ปัญหาเรื่องข้าวนะครับให้เร็วที่สุดนะครับ นอกนั้นก็คงเป็นเรื่องของ การทำงานทั่วไปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ให้ความสนใจรับฟัง ผมพูดกับท่านเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะ ต้องไปอยู่ที่ไหนนะครับวันเสาร์ก็ต้องขอพูดกับพี่น้องประชาชนถ้าไปอยู่ต่างประเทศก็พูดจากต่างประเทศเข้ามา เพื่อที่จะได้เล่าให้พี่น้องฟังทุกวันเสาร์ว่า รัฐบาลที่พี่น้องประชาชนได้ให้ความ ไว้วางใจนั้น ได้ทำอะไร ไปบ้างในแต่ละสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็ขอ กราบลาพี่น้องประชาชนไปก่อนครับสวัสดีครับ